และแล้วก็ครบจนได้นะฮะสำหรับถุงยังชีพจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบ ถุงนะฮะที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพรุ่งนี้นะฮะโดยถุงยังชีพเหล่านี้นะฮะจะแบ่งไปทั้งหมดสองหมู่บ้านด้วยกันนะฮะหมู่หนึ่งนะฮะที่ ตำบล บ้านแถวนะฮะจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบหลังคาเรือนนะครับแล้วก็อีกหมู่หนึ่งที่ตำบลชายนานะครับอำเภอเสนาเหมือนกันจำนวนสองร้อยยี่สิบหลังคาเรือนนะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะทีมงานจิตอาสาทุกท่านนะที่มาช่วยกันบริจาคสิ่งของไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งนะครับในเรื่องของน้ำเปล่านะฮะมาม่าปลากระป๋องนะฮะสิ่งของที่จำเป็นในการใช้ชีวิตพวกกระดาษทิชชู่แพมเพิร์สผู้ใหญ่แพมเพิร์สเด็กยารักษาโรคต่างๆนะฮะวันนี้โหหลั่งไหลกันมานะฮะขอบคุณจริงๆไม่รู้จะขอบคุณยังไงเพื่อจะขอบคุณแทนชาวบ้านนะที่กำลังเดือดร้อนจาก อุทกภัยนะฮะนี่ครับทีมปทุมต้องรอดเตรียมเรือนะครับ ไฟเบอร์นะฮะสังเกตว่าเรือเราจะมีพัฒนาการไปเรื่อยๆนะฮะจากเรือเล็กๆตอนนี้เรือเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะฮะเพื่อที่จะนำไปบรรทุกของเข้าไปในพื้นที่ที่น้ำท่วมหนักนะฮะแล้วก็จะกระจายเข้าไปตามบ้านที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือนะครับนะยังไงทีมงานปทุมต้องรอดจะไม่ทิ้งพี่น้องประชาชนทุกคนแน่นอนนะฮะนี่ครับตามภาพเลยนะฮะนี่ เฮียโต้งโรงปูนนะฮะบริษัทจำกัด เค เอ็น สองพันสอง นะครับนะฮะในการ บริจาคเป็นเจ้าภาพใหญ่เลยนะเฮียโต้งบริจาคข้าวมาหนึ่งร้อยถุงนะฮะน้ำห้าสิบแพ็คนะครับนี่นี่นะฮะมี ป๋าสุภาพนะฮะเจ้าประจำนะฮะของ เค ที ซี ข้าวสารอาหารข้าวสารห้าสิบถุงนะฮะ และก็คุณบรรจงข้าวสารอีกห้าสิบถุงนะครับบอสสมชาติ support ทั้งหมดที่เหลือนะฮะนับไม่ถ้วนเลยนะฮะนี่แล้วก็มี มาเรื่อยๆนี่เป็นไก่นะครับสามสิบโลจากพี่สรยุทธ์นะฮะร้านอาเฮงโภชนานะฮะยังไงอุดหนุนกันได้นะครับ แล้วก็ยังมีโอ้ทั้งหลายทั้งปวงนะครับพูดไม่จบพูดไม่หมดนะฮะโดยเฉพาะจิตอาสาเหมือนพี่เปิ้ลนะครับก็มาเรื่อยๆวันนี้มีพี่เปิ้ลมีต้มไข่มาเก้าร้อยลูกด้วยนี่ภาพบรรยากาศนะฮะที่ เอ่อ บางบานนะฮะและก็เสนาที่เราไปเก็บภาพที่เราจะไปลงพื้นที่ช่วยเหลือในวันพรุ่งนี้นะยังไงติดตามข่าวของเราได้ทางช่องปทุมธานีชาแนลนะฮะเพจปทุมต้องรอดนะครับ สถานีข่าว เอส ซี ที วี นะฮะและก็ทุกช่องทางของกลุ่มปทุมต้องรอดนะครับนี่
จะไม่ทิ้งกัน จำไว้
เราเหมือนเป็นกวางในฤดูล่าสัตว์ มันหนังดราม่าที่อยากให้ภาพตัด วันที่ทุ่มเทและเกมหมดหน้าตักกลับกลายเป็นสูญสลายและกลายเป็นกองซากปรักกลายเป็นลากหนักมานานแล้วติดแงกเหมือนกับก้าวกลายเป็นสถานการณ์ที่ต้องอยู่บ้านแล้วหลับกันยาว เวลาเดินช้าไปทั้งเข็มสั้นและทั้งเข็มยาวแต่แล้วเธอเชื่อหรือไม่ว่าฟ้ามืดจะยิ่งเห็นดาวฉันเห็นแสงแพร่พาปรากฏอยู่ในไมตรีแห่งความรับผิดชอบและกำลังใจผ่านไอจี เราจะสู้วัด ซี โอ วี ไอ ดี ด้วยคำว่ามิตรภาพไม่ใช่สงครามหรือภัยรีฟังให้ ว่าโลกทั้งผองคือพี่น้องกัน ฝากเพลงนี้แทนกำลังใจให้เราได้ร้องกัน คืนอับแสงขอให้เธอมองแสงดาวที่ล้อมจันทร์เฝ้ารอแสงของเช้าวันใหม่ที่จะมาไปพร้อมๆกัน
ให้ เรา ส่งกำลังใจให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจอ
ทีมงานปทุมต้องรอด สัญญาว่าจะยืนอยู่ข้างพี่น้องประชาชนตลอดไป
แค่ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร ขอส่งกำลังใจให้เราได้เดิน